ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนานะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลาวพัฒนา นะคะ อันนี้ไป ลาวพัฒนานะคะ ไป3กับ7นะคะ371นะคะ เราจะเจาะ371แต่ว่าฟัน3รอง7นะ นะฮะ เจาะไปเลยนะคะ3ก็32 36รอบที่แล้วเราได้แต่7นะทุกคน ให้อะไรนะ073ใช่ไหม073นะคะ ก็ได้แต่3นะคะได้แต่7พอเข้ามา87ไง70 76 10 14แล้วก็17นะคะ แล้วก็173ใช่ไหมก็13ลาวพัฒนานะคะ ไป3ตัวกันค่ะ173 137 173ก็ได้นะคะ ลาวพัฒนาค่ะ แล้วไป เขาจะมี ชุดให้นะมีชุดให้นะทุกคน ถ้าใครแบบชอบ แบบเป็นชุดก็ไปเป็นชุดนะคะใครชอบแบบ ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปนะคะชุด4ตัวนะ3717ค่ะสำหรับชุดนะ แต่เราเป็นคนชอบเลข4ตัวไง นะคะชุดเป็นชุดเป็นชุด เน้นนะ เน้น37 17 13 36แล้วก็10นะคะดูดีๆนะ ดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะดูดีๆนะคะดูดีๆนะนี่นะคะ เป็นชุดเน้น นะคะนี่ นะคะ นะคะนะคะนะคะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ให้นะทุกคนอ้าวเด่น1กับ5นะคะ เด่น1กับ5เด่น1กับ5ก็10 14 17 51 54 58นะคะ ดูที่ตัวเน้นนะทุกคน นะคะประมาณนี้นะคะชอบแบบไหนแบบนั้นนะคะ เราเจาะ371ให้นะคะใครจะวินในตารางก็ได้นะคะนี่ สำหรับลาวพัฒนานะคะทุกคนผิดถูกอย่าว่ากันนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะไม่มีสูตรที่ตายตัวสำหรับลาวพัฒนานะคะเขาจะมาอะไรก็ได้นะคะย้ำนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ใครอยากเล่นหุ้นนะคะแอดไลน์มาได้เลยนะ หุ้นมีประมาณ40หุ้นนะทุกคนในกลุ่มนะคะ ลงวิดีโอให้ไม่หมดอ่ะ เราจะลงแค่ดาวลาวแล้วก็หน่อยถ้าว่างก็มาลงหุ้นอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าใครติดตามเรานะ นะคะสำหรับลาวพัฒนาฟัน3รอง7นะคะแล้วก็มีเด่นอีก1ตัวนะคะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนานะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆนะทุกคนแนวทางของเราก็ มีเข้ามีหลุดแหละทุกคนนะคะ ลุ้นเหมือนกันนะคะนี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ นะฮะ มานี้ ถ้าไม่มาเราก็มาแก้มือให้แค่นั้นเองนะคะทุกคนไม่มีอะไรแน่นอนจ้ะขอให้โชคดี